สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่องพอดแคสต์ Unlock Potential ปลดล็อกศักยภาพในตัวเอง วันนี้นะคะก็ใกล้จะปีใหม่แล้วใช่ไหมคะเพื่อนๆหลายคนก็คงตั้งหน้าตั้งตาที่จะไปเที่ยวปีใหม่ บางคนก็อยากจะกลับบ้านไปอยู่กับครอบครัวใช่ไหมคะแล้วเพื่อนๆบางคนก็เตรียมวางแผนนะคะในการจะไปทำกิจกรรมต่างๆในช่วงวันหยุดใช่ไหมคะซึ่งแน่นอนนะคะว่าหลายคนเนี่ยมีความสุขมากๆกับการที่จะได้หยุดแต่ก็มีเพื่อนๆบางคนนะคะที่อาจจะไม่ได้หยุดในช่วงปีใหม่นี้นะคะดังนั้นเราจะมาดูกันนะคะว่าวันนี้มีหลายๆคนที่กำลังทำงานอยู่แล้วก็อาจจะรู้สึกกำลังหมดไฟในการทำงานเพราะว่าไม่ได้หยุดเหมือนกันกับคนอื่นใช่ไหมคะดังนั้นนะคะวันนี้เพื่อนๆคนไหนที่เอากายหยาบไปทำงานได้แล้วแต่กายละเอียดยังอยู่บนที่นอนหรือกายละเอียดยังอยู่กับสถานที่ท่องเที่ยวที่อยากไปแต่ไม่ได้ไปเราก็เลยจะมีหัวข้อเกี่ยวกับการหมดไฟในการทำงานแต่ยังต้องทำงานอยู่มาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันค่ะกับหัวข้อวันนี้นะคะตัวอยู่ที่ทำงานแต่ใจอยู่ที่ใดซึ่งหัวข้อในวันนี้นะคะก็จะเหมาะกับคนที่ใจลาออกไปแล้วค่ะแต่ร่างกายยังต้องทำงานตอกบัตรตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์และที่สำคัญนะคะวันหยุดก็ไม่ได้หยุดเหมือนชาวบ้านเขาถ้าคุณที่กำลังฟังอยู่ตอนนี้ขอเดาเลยว่าคุณไม่ได้ขี้เกียจคุณไม่ได้ไร้ความสามารถและคุณก็ไม่ได้เป็นคนที่แย่นะคะคุณอาจจะกำลังแค่หมดไฟแต่ปัญหาก็คือมันยังต้องทำงานอยู่ฟังดูเหมือนเป็นประโยคธรรมดาแต่จริงๆแล้วมันโคตรเจ็บเลยค่ะเพราะมันคือสภาพที่อยากจะลาออกก็ลาออกไม่ได้อยากจะหยุดพักแต่ก็ไม่กล้าอยากจะทุ่มเทแต่ก็ไม่เหลือแรงแล้วนะคะจะเฉยก็ผิดและที่สำคัญนะคะมันก็ทำให้เราเนี่ยรู้สึกหมดไฟในการทำงานค่ะซึ่งออฟฟิศทั้งประเทศเนี่ยก็คงจะต้องเปิดวอร์ดเพิ่มแล้วนะคะตอนนี้ก่อนอื่นนะคะเรามาทำความเข้าใจกับคำว่าหมดไฟก่อนว่ามันคืออะไรอาการหมดไฟนี้นะคะเราเรียกกันว่า burnout ไม่ใช่แค่การเบื่องานแต่มันอยู่ในสภาวะที่ตื่นเช้ามาแล้วไม่รู้สึกอยากจะเริ่มต้นวันหรืองานที่เคยทำอยู่กับรู้สึกว่ามันหนักขึ้นทุกวันไม่มีแรงแม้แต่จะบ่นแล้วก็บ่นแล้วก็ยังไม่หายและที่เจ็บที่สุดก็คือเริ่มจะสงสัยแล้วว่าเราทำไปเพื่ออะไรบางคนหมดไฟไปแล้วแต่ก็ยังแซงยิ้มบางคนหมดไฟไปแล้วแต่ก็ยังดูเหมือนขยันและบางคนก็หมดไฟไปแล้วจนเริ่มโทษตัวเองทั้งๆที่ความจริงแล้วมันไม่ใช่ความผิดของเราเลยนะคะต่อมาเรามาดูเคสประสบการณ์จริงของชีวิตใครหลายๆคนหนึ่งในนั้นอาจจะเป็นคุณก็ได้นะคะมีคนนึงตื่นมาตรงเวลาทำงานไม่เคยขาดไม่เคยมาสายไม่เคยเถียงหัวหน้าแต่ทุกเช้าเขาจะต้องใช้พลังงานมหาศาลในการลุกออกจากเตียงเขาไม่ได้เกลียดงานไม่ได้เกลียดเพื่อนร่วมงานไม่ได้เกลียดองค์กรแต่เขาไม่รู้สึกอะไรเลยงานสำเร็จก็ไม่ได้รู้สึกภูมิใจเงินเข้าแต่ก็ไม่ตื่นเต้นคำชมมาแต่ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นของตัวเองเขาเคยบอกว่าเขาเหมือนหุ่นยนต์ที่ไปทำงานได้แต่แบตเตอรี่ใกล้หมดและไม่มีเวลาชาร์จถ้าคุณกำลังพยักหน้าอยู่ตอนนี้ขอต้อนรับเข้าสู่การ burnout อย่างเป็นทางการค่ะบางคนบอกว่าทำงานเพื่อเงินแต่สำหรับคนที่หมดไฟ อาจจะไม่ได้รักในงานที่ทำแล้ว แต่รักค่าเน็ตค่าไฟ และค่าผ่อนบ้านผ่อนรถฟังดูตลกนะคะ แต่มันคือความจริง มันคือการเอาตัวรอดในชีวิตจริงค่ะ เรามาดูงานวิจัยที่พูดถึงอาการหมดไฟนิดนึงนะคะสำหรับอาการหมดไฟไม่ใช่เรื่องมโน แล้วก็ไม่ใช่ข้ออ้างของคนที่อ่อนแอ เพราะมีงานวิจัยรองรับอย่างชัดเจน งานวิจัยที่ 1 องค์การอนามัยโลกหรือ World Health Organization ได้จัดให้อาการ burnout เป็นสภาวะที่เกี่ยวข้องกับการทำงานโดยตรง โดยระบุว่าอาการหมดไฟนี้เกิดจากความเครียดเรื้อรังในที่ทำงานที่ไม่ได้รับการจัดสรรอย่างเหมาะสม และจะส่งผลใน 3 ด้าน ได้แก่ 1. อ่อนล้าทางอารมณ์ 2. รู้สึกเหินห่างจากงาน และ 3. ประสิทธิภาพในการทำงานลดลง แปลเป็นภาษาคนง่ายๆก็คือ ไม่ใช่คุณไม่เก่ง แต่ระบบมันดูดพลังของคุณไปเรื่อยๆค่ะ การศึกษาในวารสาร Journal of Occupational Health Psychology พบว่าคนที่ทำงานต่อเนื่องโดยไม่มีการฟื้นฟูพลังใจ มีความเสี่ยงสูงต่อการเป็นภาวะซึมเศร้า ความวิตกกังวล แล้วก็ความรู้สึกไร้คุณค่าในตนเอง สรุปง่ายๆก็คือ งานไม่ได้ฆ่าคุณในทันที แต่มันจะค่อยๆทำให้คุณไม่อยากเป็นตัวเอง งานวิจัยที่ 3 งานวิจัยของนักจิตวิทยาที่ชื่อคริสติน่า มาสแลกผู้พัฒนาแบบวัดอาการหมดไฟที่ใช้ในทั่วโลก พบว่าอาการหมดไฟไม่ได้เกิดจากคน แต่มันเกิดจากโครงสร้าง สภาพแวดล้อม และความคาดหวังที่ไม่สมดุล ประโยคนี้สำคัญมาก สรุป part ที่ 1 ถ้าคุณกำลังคิดว่านี่มันคือชีวิตของคุณ ขอให้รู้เลยว่าคุณไม่ได้แปลก คุณไม่ได้อ่อนแอ และคุณก็ไม่ได้ล้มเหลว คุณแค่เป็นมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งที่กำลังแบกรับภาระมากจนเกินไป โดยที่ต้องยิ้มแม้ว่าจะรู้สึกว่าไม่ไหว เดี๋ยวต่อไปใน part ที่ 2 นะคะ เราจะพาคุณไปดูว่าอาการหมดไฟมันมีผลกระทบต่อชีวิตของคุณยังไงบ้าง ทั้งเรื่องงาน สุขภาพ และความสัมพันธ์ รวมไปถึงตัวตนของเรา เดี๋ยวจะแบ่งให้เป็นข้อๆเลยนะคะ part ที่ 2 ปัญหาที่เกิดขึ้น และมันส่งผลกระทบต่อชีวิตของคุณยังไงบ้าง ใน part ที่แล้วเราคุยกันไปแล้วนะคะว่าการหมดไฟหรือว่าการ burnout มันไม่ใช่เรื่องเล็ก และมันก็เป็นส่วนที่ทำให้เรารู้สึกอ่อนแอ ดังนั้นใน part นี้นะคะ เราก็จะมาดูกันแบบตรงไปตรงมาเลยว่า ถ้ายังฝืนทำงานต่อไปทั้งๆที่หมดไฟ มันจะส่งผลกระทบต่อชีวิตของเรายังไงบ้าง แต่ขอเตือนไว้ก่อนนะคะ บางข้อมันอาจจะเหมือนมีใครมาอ่านไดอารี่ของคุณ ถ้าคุณฟังแล้วรู้สึกจุกนั่นไม่ใช่เพราะว่าคุณกำลังแพ้ แต่มันแปลว่าคุณกำลังฟังเรื่องจริงของตัวเองอยู่ค่ะ ปัญหาที่ 1 งานยังทำได้แต่ใจไม่อยู่แล้ว นี่คืออาการยอดฮิตอันดับหนึ่งของคนที่หมดไฟ คุณยังทำงานเสร็จ คุณยังส่งงานทัน คุณยังรับผิดชอบต่อหน้าที่ แต่ข้างในมันมีแต่คำว่าขอให้มันผ่านๆไปทีเถอะ งานที่เคยตั้งใจกลายเป็นงานที่ทำให้มันแค่จบ คุณไม่ได้ถามว่าจะทำให้ดีขึ้นได้อย่างไร แต่ถามว่าต้องทำแค่ไหนถึงจะไม่โดนว่า และนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของการทำงานแบบใช้แรง แต่ไม่ได้ใช้ใจ ปัญหาที่ 2 ประสิทธิภาพลดลงทั้งๆที่คุณไม่ได้โง่ลง คนหมดไฟมักจะเข้าใจผิดว่า หรือเราไม่เก่งเหมือนเดิมแล้ว ทั้งที่ความจริงก็คือ สมองคุณไม่ได้โง่ลง แต่พลังใจของคุณไม่เหลือแล้ว คุณกำลังจะเริ่มใช้เวลานานขึ้นกับงานเดิม ลังเลกับเรื่องเล็กๆ กลัวความผิดพลาดมากกว่าปกติ เพราะในหัวคุณไม่ได้คิดแต่เรื่องงาน แต่มันเต็มไปด้วยคำว่าเหนื่อย ไม่ไหว และอยากหยุด ปัญหาที่ 3 ความสุขนอกงานก็โดนดูดหายไปด้วย นี่คือผลกระทบที่ทุกคนมองข้ามมากที่สุด คุณไม่ได้หมดไฟแค่ตอนทำงาน แต่ไฟในชีวิตก็มอดดับไปด้วยเช่นกัน เช่น เลิกทำในสิ่งที่เคยชอบ ไม่อยากคุยกับใคร วันหยุดก็ไม่สดชื่น คิดถึงวันจันทร์ก็หมดแรงแล้ว สุดท้ายแล้วชีวิตก็จะกลายเป็นวงจร ทำงาน เหนื่อย นอน ทำงาน โดยไม่มีคำว่ามีชีวิตอยู่ตรงไหนเลย ปัญหาที่ 4 อารมณ์เสียง่ายแล้วก็เริ่มเกลียดตัวเอง คนหมดไฟมักจะไม่ไประบายใส่คนอื่น แต่มักจะระบายใส่ตัวเอง คุณมักจะเริ่มคิดว่าทำไมเราทนไม่ได้เหมือนคนอื่น ทำไมเราไม่เก่งพอ คนอื่นเขายังไหว ทำไมเราถึงเริ่มไม่ไหว ทั้งที่จริงๆแล้วคุณอาจจะอดทนมานานกว่าคนอื่นด้วยซ้ำ อารมณ์อาจจะเริ่มแกว่งจากเรื่องเล็กๆ ก็จะกลายเป็นเรื่องที่ใหญ่ขึ้น และคุณก็จะหงุดหงิดกับตัวเองมากที่สุด ปัญหาที่ 5 ความสัมพันธ์ก็จะพังลงแบบเงียบๆ เมื่อพลังงานในชีวิตของคุณถูกใช้จนหมด คนใกล้ตัวก็จะโดนผลกระทบก่อน คุณจะเริ่มไม่มีแรงพูดคุย ไม่มีอารมณ์จะรับฟัง และเริ่มจะไม่ให้พื้นที่กับใคร คุณไม่ใช่ว่าคุณไม่รัก แต่คุณไม่เหลือแรงที่จะรักแล้ว และบางครั้งคุณก็ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่ากำลังผลักคนดีๆออกไป เพราะแค่อยากอยู่คนเดียวเงียบๆ ปัญหาที่ 6 สุขภาพเริ่มพัง แต่คุณก็จะบอกตัวเองว่าไม่เป็นไร ร่างกายคือคนฟ้องความจริงที่สุด เช่น เมื่อคุณเริ่มมีอาการปวดหัว นอนไม่หลับ ตื่นมาแล้วไม่สดชื่น ปวดเมื่อยเนื้อตัวแบบเรื้อรัง ภูมิตกแล้วก็ป่วยบ่อย แต่คนหมดไฟมักจะพูดประโยคเดียวกันก็คือ เดี๋ยวก็หาย ทั้งที่จริงๆแล้วมันไม่ได้หาย แต่มันแค่สะสมไปเรื่อยๆ ปัญหาที่ 7 เริ่มตั้งคำถามกับคุณค่าของตัวเอง นี่เป็นจุดที่อันตรายที่สุดจากแค่ไม่ชอบงาน มันจะค่อยๆกลายเป็น หรือว่าเราไม่มีคุณค่า คุณจะเริ่มเอาความสำเร็จในงานมาเป็นตัววัดคุณค่าของชีวิต ทั้งที่งานไม่เคยถูกออกแบบมา เพื่ออธิบายความเป็นมนุษย์ของคุณเลย ปัญหาที่ 8 กลัวการเปลี่ยนแปลง แต่ก็ทนอยู่แบบเดิมไม่ไหว คนหมดไฟจะติดอยู่ตรงกลางระหว่างคำว่าลาออกก็กลัว กับอยู่ต่อก็ไม่ไหว อยากเปลี่ยนแต่ก็ไม่กล้า อยากหยุดแต่ก็ไม่รู้จะไปทางไหน สุดท้ายก็เลยเลือกที่จะเจ็บน้อยที่สุดในระยะสั้นๆ ก็คือการฝืนอยู่ต่อไป คนหมดไฟบางคนก็เลยบอกว่าไม่ได้ทำงานเพราะความฝันแล้ว แต่ทำเพราะความจำเป็น หรือไม่ก็ใจอยากจะลาออกแต่บัญชีธนาคารก็ห้ามไว้ก่อน มันตลกไม่ออกหรอกนะคะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องจริง สรุป part ที่ 2 ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้แล้วรู้สึกว่านี่มันชีวิตของเราทั้งดุ้นเลยนี่อย่าเพิ่งตกใจนะคะ เพราะการรู้ตัวก็คือจุดเริ่มต้นของการรอดใน part ที่ 3 เราจะคุยกันเรื่องที่สำคัญที่สุดก็คือ10วิธีรับมือและการแก้ไขอาการหมดไฟที่สามารถนำไปใช้งานได้จริงๆ ไม่ใช่แค่คำสวยหรูแล้วก็ไม่ใช่แค่คำปลอบใจแบบลอยๆนะคะ แต่มันเป็นวิธีการที่มนุษย์เงินเดือนสามารถนำไปปฏิบัติได้ค่ะ พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วไปพิมพ์คำว่าพร้อมกันใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะ part ที่ 3 10 วิธีรับมือและการแก้ไขอาการหมดไฟแบบฉบับมนุษย์เงินเดือนที่สามารถทำได้จริง ก่อนจะเริ่มนะคะ ขอพูดตรงๆอย่างหนึ่งว่าการแก้อาการหมดไฟไม่ได้แปลว่าต้องกลับมารักงาน แค่ให้มันไม่พังไปกว่านี้ก็ถือว่าเก่งมากแล้วค่ะ งั้นเราจะดูกันไปทีละข้อเลยนะคะ ไม่ต้องทำให้ครบทุกข้อก็ได้ คุณสามารถเลือกทำแค่ 1-2 ข้อ ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นในการดูแลตัวเองแล้ว วิธีที่ 1 แยกตัวตนออกจากงานให้ชัด นี่คือจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุด งานคือสิ่งที่คุณต้องทำแต่ไม่ใช่สิ่งที่คุณเป็น ถ้างานพังวันนี้ก็ไม่ได้แปลว่าคุณไร้ค่า ถ้างานวันนี้มันไม่ work ก็ไม่ได้แปลว่าชีวิตของคุณล้มเหลว ลองพูดกับตัวเองใหม่ว่า ฉันกำลังทำงานหนึ่ง ไม่ใช่กำลังตัดสินคุณค่าชีวิตของตัวเอง แค่เปลี่ยนมุมคิดภาระทางใจก็จะเบาลงอย่างเห็นได้ชัด วิธีที่ 2 การลดมาตรฐานความสมบูรณ์แบบลงอย่างตั้งใจ คนหมดไฟส่วนใหญ่มักจะเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูง แล้วก็คาดหวังกับตัวเองสูงด้วย แต่ในช่วงที่ใกล้จะหมดไฟ การทำให้ดีพอสำคัญกว่าดีเลิศ วันนี้ขอแค่งานเสร็จงานไม่พัง ไม่ต้อง perfect ทุกอย่างก็ได้ เพราะการฝืนสมบูรณ์แบบมันคือการดูดไฟตัวเองซ้ำไปซ้ำมา วิธีที่ 3 พักแบบไม่ต้องรู้สึกผิด อันนี้สำคัญมาก พักจริง ๆนะคะ ไม่ใช่เล่นโทรศัพท์แต่คิดเรื่องงาน นอนกลางวันแต่ก็ยังกังวลเรื่องวันพรุ่งนี้ หยุดนะ แต่ด่าตัวเองแบบไม่ขยัน การพักที่ดีคือการพักโดยที่ใจเราไม่โดนซ้ำ ถ้าคุณได้พัก 10 นาที แล้วไม่โทษตัวเอง 10 นาทีนั้นมีค่ากว่าการฝืนทำงานทั้งวันแบบไม่มีใจ วิธีที่ 4 กำหนดขอบเขตให้ชัดเจน แม้จะทำไม่ได้ทั้งหมด คนหมดไฟมักจะเป็นคนที่ได้ครับ โอเคค่ะ ไม่เป็นไร ทั้งที่ข้างในคือไม่ไหวแล้ว คุณไม่จำเป็นต้องปฏิเสธทุกอย่าง แต่คุณควรเริ่มไม่รับเพิ่มในวันที่แบกไม่ไหว ขอบเขตไม่ใช่การเห็นแก่ตัว แต่มันคือการรักษาตัวรอด วิธีที่ 5 แบ่งงานให้เล็กกว่าความรู้สึกเหนื่อย เวลาหมดไฟงานจะดูใหญ่เกินจริง จนบางครั้งบางที เราก็รู้สึกว่ามันยาก จนเราไม่มีแรงที่อยากจะทำดังนั้นมันไม่ได้ยาก ถ้าเราไม่มีแรงแทนที่จะบอกว่าวันนี้ต้องทำให้เสร็จลองเปลี่ยนเป็นเปิดไฟล์แก้หนึ่งหน้า ส่งอีเมลหนึ่งฉบับทำทีละเล็กละน้อย เล็กกว่าความท้อแล้วคุณจะค่อยๆ ขยับได้เอง วิธีที่ 6 หาความหมายใหม่โดยไม่ต้องรักงาน ไม่ต้องถามว่างานนี้มี passion อะไรของเราไหมแต่ให้ถามว่างานนี้ช่วยพาเราไปถึงอะไร เช่น เงิน ความมั่นคง ประสบการณ์ หรือเป็นสะพานไปในสิ่งที่อยากทำในอนาคต งานไม่จำเป็นต้องเป็นความฝัน แค่มันไม่ทำร้ายชีวิตคุณ แค่นั้นก็พอแล้วในช่วงนี้ วิธีที่ 7 ดูแลร่างกายก่อนใจ ก่อนที่เราจะซ่อมใจเรา เราจะต้องดูแลร่างกายให้ดีก่อน เวลาหมดไฟ เรามักจะพยายามซ่อมใจทั้งๆที่จริงๆแล้วร่างกายเรานั่นแหละที่ต้องการที่จะพักผ่อนก่อนนอนให้พอกินให้ตรงเวลาดื่มน้ำแล้วก็ขยับตัวบ้างอย่าดูถูกสิ่งเล็กๆเพราะร่างกายที่อ่อนแอจะทำให้จิตใจอ่อนแอไปโดยอัตโนมัติวิธีที่ 8 พูดออกมากับใครสักคนที่ไม่ตัดสินความเป็นตัวเราการเก็บทุกอย่างไว้คนเดียวคือการแบกไฟที่ไม่มีใครช่วยถือคุณไม่จำเป็นต้องเล่าให้กับทุกคนฟังคุณแค่หาเพื่อนหนึ่งคนคนในครอบครัวหรือผู้เชี่ยวชาญการได้พูดไม่ได้ทำให้ปัญหามันหายไปในทันทีแต่มันทำให้คุณไม่จำเป็นต้องสู้อยู่คนเดียววิธีที่ 9 ยอมรับว่าตอนนี้เราไม่ไหวโดยที่ไม่จำเป็นต้องด่าตัวเองประโยคที่ช่วยชีวิตคนหมดไฟได้มากที่สุดคือตอนนี้ฉันไม่ไหวและนั่นไม่ใช่ความผิดฉันคุณไม่ต้องเข้มแข็งตลอดเวลาคุณไม่จำเป็นต้องต่อสู้ในทุกๆวันบางวันแค่ยังอยู่ก็ถือว่าคุณชนะแล้ววิธีที่ 10 วางแผนระยะยาวแม้ยังขยับตัวไม่ได้ในตอนนี้คุณไม่จำเป็นต้องลาออกในทันทีแต่คุณควรจะมีแสงเล็กๆที่ปลายทางเช่นเงินเก็บการ upskill การหาความเป็นไปได้ใหม่ๆหรือแค่รู้ว่านี่ไม่ใช่จุดจบการมีแผนจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณยังมีทางเลือกและวันนี้ยังต้องอยู่ตรงนี้เพื่ออะไรบางอย่างในอนาคตคนหมดไฟไม่ใช่คนขี้เกียจแต่คือคนที่ใช้พลังงานเกินโควต้าแบบไม่ได้ตั้งใจเหมือนโทรศัพท์ที่ไม่ได้พังหรอกมันแค่แบตหมดแล้วตอนนี้ก็ยังหาสายชาร์จไม่เจอแค่นั้นเองสรุป part ที่ 3 ถ้าคุณเลือกได้สักข้อแล้วคิดว่าข้อนี้พอทำได้นั่นแปลว่าคุณกำลังดูแลตัวเองอยู่แม้จะยังทำงานต่อไปก็ตามและใน part ที่ 4 เราจะคุยกันเรื่องถ้าแก้ทุกวิธีแล้วแต่ก็ยังหมดไฟอยู่จะทำยังไงต่อไปใน part ที่ 4 นี้นะคะเราจะมาดูกันว่าเมื่อแก้แล้วไม่หายเราจะทำยังไงต่อขอพูดแบบความจริงแบบไม่ปลอมๆเลยนะบางครั้งอาการหมดไฟมันก็ไม่หายหรอกค่ะเพราะปัญหามันไม่ได้อยู่ที่เราคุณอาจจะปรับทัศนคติแล้วพักแล้วลดความคาดหวังแล้วพยายามดูแลตัวเองแล้วแต่ไฟก็ยังไม่กลับมาถ้าคุณอยู่ในจุดนี้ขอให้คุณรู้เลยว่าคุณไม่ได้ล้มเหลวในการดูแลตัวเองคุณกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ควรฝืนอยู่นานจนเกินไปสิ่งแรกที่จะต้องทำความเข้าใจในบางงานที่มันซ่อมไม่ได้เหมือนรองเท้าที่ตอนนี้พื้นหลุดไปแล้วแต่คุณก็ยังเอาเทปแปะเอาไว้มันอาจจะเดินต่อได้แต่ถ้าต้องเดินไกลในทุกวันมันก็ยังพังอยู่ดีบางองค์กรบางตำแหน่งบางระบบงานถูกออกแบบมาเพื่อดูดพลังงานคนเก่งไม่ใช่เพราะคุณไม่ดีแต่เพราะมันไม่เหมาะกับชีวิตคุณอีกต่อไปแล้วสัญญาณเตือนว่าไม่ควรฝืนต่อลองฟังดีๆนะคะว่ามีข้อไหนที่ตรงกับคุณบ้างคิดถึงงานแล้วใจสั่นวันหยุดไม่ช่วยให้ดีขึ้นสุขภาพของคุณเริ่มแย่ลงเรื่อยๆเริ่มรู้สึกว่าตัวเองไร้ค่าไม่มีพลังแม้แต่จะฝันถึงอนาคตถ้ามีหลายข้อพร้อมกันนี่ไม่ใช่แค่หมดไฟแต่มันกำลังทำร้ายชีวิตของคุณอยู่ทางเลือกที่ 1 หยุดจริงๆแม้จะหยุดได้ไม่เต็มที่แต่ถ้าคุณมีโอกาสในการลาพักลาป่วยลดชั่วโมงหรือหยุดรับงานเพิ่มขอให้หยุดโดยที่บอกตัวเองว่าเราขี้เกียจการหยุดไม่ใช่การหนีแต่มันคือการรักษาใช่แล้วค่ะบางทีใจเราก็ต้องการเวลามากกว่าแรงฮึดทางเลือกที่ 2 ขอความช่วยเหลือจากมืออาชีพถ้าอาการเริ่มหนักนอนไม่หลับร้องไห้บ่อยรู้สึกว่างเปล่าหรือไม่อยากตื่นมาใช้ชีวิตการคุยกับผู้เชี่ยวชาญหรือนักจิตวิทยาหรือจิตแพทย์ไม่ใช่เรื่องน่าอายนะคะแต่มันคือความกล้าที่เราจะดูแลตัวเองคุณไม่จำเป็นต้องป่วยหนักจึงขอความช่วยเหลือได้ทางเลือกที่ 3 ปรับงานไม่ใช่เปลี่ยนงานทันที ถ้าลาออกแล้วยังไม่พร้อม ลองถามตัวเองดูว่าเปลี่ยนหน้าที่ดีไหม เปลี่ยนทีมได้ไหม ลดภาระบางอย่างได้ไหม บางครั้งการเปลี่ยนมุมเล็กๆ ก็อาจจะช่วยให้เราหายใจได้มากขึ้น ไม่ใช่ทุกการเปลี่ยนจะต้องเริ่มจากศูนย์เสมอไป ทางเลือกที่ 4 วางแผนออกจากจุดนี้อย่างปลอดภัย ถ้ารู้แล้วว่าตรงนี้ไม่ใช่ อย่าเพิ่งเริ่มโทษตัวเองว่าตัวเองเป็นคนใจร้อน ให้ถามว่าเราออกจากตรงนี้โดยไม่ทำร้ายตัวเองได้ยังไง ก่อนอื่นคุณจะต้องเริ่มวางแผนการเงินก่อน แล้วก็เริ่มเก็บเงินสำรอง เตรียมทักษะใหม่ๆ รวมไปถึงการมองหาทางเลือกอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นการลาออก เปลี่ยนงาน เปลี่ยนอาชีพ การวางแผนจากการลานี้ไม่ใช่การหนีนะคะ แต่มันเป็นการเดินออกมาอย่างมีศักดิ์ศรี ทางเลือกที่ 5 ยอมรับว่าบางช่วงชีวิตเราก็แค่ต้องประคองตัว ไม่ใช่ทุกช่วงชีวิตจะต้องเติบโต ต้องก้าวหน้า ต้องปัง บางช่วง เป้าหมายคือแค่ยังไม่พัง ถ้าวันนี้คุณแค่ตื่นมาได้ ทำงานได้ กลับบ้านได้ ยังมีลมหายใจ นั่นก็ไม่ใช่ความล้มเหลว แต่มันคือการเอาตัวรอด ชีวิตไม่ได้เป็นแรงบันดาลใจตลอดไป บางวันชีวิตก็แค่ขออย่าพังเพิ่มก็พอแล้ว สรุป part ที่ 4 ถ้าคุณฟังมาถึง part นี้ขอปรบมือให้ตัวเองเบาๆ เพราะคุณกำลังฟังความจริงที่ไม่ง่าย แต่จำเป็น และใน part ที่ 5 เราจะสรุปเนื้อหาทั้งหมดแบบชัดๆ ที่คุณสามารถเข้าใจง่ายขึ้น part ที่ 5 สรุปเนื้อหาแบบละเอียดที่คุณฟังมาตั้งแต่ต้นจนจบ ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ ขอพูดจากใจจริงเลยว่า คุณเก่งมากแล้ว ไม่ใช่เพราะว่าคุณมีแล้วก็แก้ปัญหาได้ทั้งหมด แต่เพราะว่าคุณไม่ยอมหนีความจริงของตัวเอง และนั่นคือจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดของการกลับมาดูแลชีวิตของคนทำงานที่ตอนนี้กำลังหมดไฟจำไว้นะคะ อาการหมดไฟไม่ใช่ความขี้เกียจไม่ใช่ความอ่อนแอ แล้วก็ไม่ใช่สัญญาณว่าคุณไม่มีความสามารถ แต่มันคือผลลัพธ์ทางใจที่ใช้พลังงานเกินจริง เกินที่มนุษย์คนหนึ่งจะใช้ไป โดยที่ไม่รับการชาร์จอย่างเหมาะสม สิ่งที่เราคุยกันมาตลอดทั้ง 5 part ได้แก่ ข้อที่ 1 หมดไฟไม่ใช่เรื่องส่วนตัวแต่มันเป็นเรื่องของระบบ จากงานวิจัยและจากชีวิตจริงของคนทำงานเราพบว่าอาการหมดไฟมักจะเกิดจากความเครียดแบบเรื้อรัง ภาระที่มากจนเกินไป ความคาดหวังที่ไม่สมดุล และสภาพแวดล้อมที่ไม่เอื้อต่อมนุษย์ สรุปก็คืออย่าเพิ่งโทษตัวเองเป็นคนแรก ข้อที่ 2 การหมดไฟส่งผลกับชีวิตมากกว่าที่คิด มันทำลายทั้งตัวคุณเองแล้วก็งานที่คุณกำลังทำ มันกัดกินชีวิต ความสุข สุขภาพ ความสัมพันธ์ และคุณค่าที่เป็นตัวของตัวเราเอง หลายคนยังทำงานได้ แต่ข้างในว่างเปล่า เหมือนใช้ชีวิตแบบอัตโนมัติ โดยที่ตัวเองไม่รู้ว่าตัวเองเหนื่อยแค่ไหน ข้อที่ 3 การแก้อาการหมดไฟไม่จำเป็นต้องรักงาน หนึ่งในความเข้าใจผิดที่อันตรายที่สุดคือคิดว่าเราจะต้องกลับมามี passion มีแรงบันดาลใจทำให้เราเนี่ยเสียความมั่นใจ และความจริงก็คือเราแค่ไม่ตื่นมาแล้วเกลียดตัวเองในทุกๆเช้า ไม่ทำร้ายตัวเอง ไม่เสียความรู้สึก และไม่รู้สึกว่าตัวเองไร้ค่า แค่นั้นก็แปลว่าเรากำลังดีขึ้นแล้ว ข้อที่ 4 วิธีรับมือที่สำคัญที่สุดคือการเมตตาตัวเอง ตลอด 10 วิธีที่เราคุยกันมา หัวใจมันมีแต่เรื่องเดียวคือ อย่าซ้ำเติมตัวเอง ในวันที่โลกก็ซ้ำเติมคุณอยู่แล้ว ลดความสมบูรณ์แบบพักโดยที่ไม่ต้องรู้สึกผิด รู้จักการตั้งขอบเขตและดูแลร่างกาย พูดกับใครสักคนและยอมรับว่าตอนนี้เราไม่ไหว ทั้งหมดนี้ไม่ใช่ความพ่ายแพ้ แต่มันคือความกล้าหาญข้อที่ 5 และใช่ บางวันมันซ่อมไม่ได้จริงๆ ถ้าคุณลองแล้ว ปรับแล้วอดทนแล้ว พักแล้ว แต่ไฟก็ยังไม่กลับมา นั่นแปลว่าคุณไม่ได้ล้มเหลว แต่มันอาจจะแปลว่าตรงนี้ไม่ได้เหมาะกับคุณอีกต่อไป การยอมรับความจริงในข้อนี้ไม่ใช่การหนี แต่มันคือการซื่อสัตย์กับตัวเอง ขอให้คุณจำประโยคนี้ไว้นะคะว่า การยังต้องทำงานอยู่ทั้งที่หมดไฟ ไม่ได้แปลว่าคุณอ่อนแอ แต่มันทำให้คุณเป็นมนุษย์ คุณไม่แปลกหรอกค่ะที่คุณจะรู้สึกเหนื่อย มันเป็นเรื่องปกติที่คุณจะรู้สึกแย่ในวันที่คุณรู้สึกเบื่องานที่ทำ คุณแค่กำลังเหนื่อยและโลกนี้ก็อาจจะไม่ได้ใจดีกับคนที่ทำงานสักเท่าไหร่ ชีวิตของการทำงานไม่ได้มีไว้เพื่อพิสูจน์ว่าเราเก่งแค่ไหน บางครั้งบางช่วงมันก็มีไว้พิสูจน์ว่าเราจะดูแลตัวเองในวันที่ไม่ไหวได้ดีแค่ไหน ถ้าวันนี้นะคะ คุณกำลังรู้สึกว่าไม่อยากลุกขึ้นมาทำงาน ไม่อยากคุยกับใครเลย ไม่อยากเก่ง ไม่อยากสู้ ขอให้คุณจำไว้ว่า คุณไม่ได้อยู่คนเดียว และคุณก็ไม่จำเป็นต้องเข้มแข็งตลอดเวลา แค่ยังอยู่ แค่นี้ก็พอแล้วค่ะสำหรับวันนี้ ขอบคุณที่ฟังกันมาจนถึงตรงนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจ เราจะได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาให้เพื่อนๆได้เป็นกำลังใจให้กันในทุกๆวันนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในเวอร์ชันที่ดีขึ้นกว่าเดิมสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ